อ้าว กิ๊บแบบว่ามัมมัม รักไหมรักจังเลย นี่รักเบาๆจังเลย ไหนคิดคิดรีบเบาๆ ป้อนมันเยอะๆลูก อ้ บอกว่ากินเยอะจังเลยเมื่อไหร่จะเต็มพุงเนี่ย ไหนมองหน้ามามิ มามิบอกให้มองหน้ามามิไม่ใช่กิฟคีส ไหนไม่ยิ้มหน่อยลูก ฮัลโหล ตั้งใจมาก อีกเหรียญหนึ่ง ไหนดูสิ ใช่โย ว้าวเต็มยัง โอ้ เย่ โอเคเช้าเช้าว้าวว้าว เช้าเช้า บาย บายบาย ไปจับเหมียวเอ้ยไปจับเบาๆอ้าปากดูสิ มาเมกบาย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  บาย กิฟคิสลิ เอามาเก็บลูกเอามาเก็บมานี่มานี่